โอ้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำอาหารนะครับ ตอนอื่นก็ตีไข่เจียวเลยนะครับฟู แล้วเราก็ใส่เจียวใส่ไปในกระทะเลยนะครับฟู เออพอใส่เจียวในกระทะแล้วนะครับ ก็ปล่อยให้มันไหม้เลยนะครับฟู
ทำไมน้องไม่บรรยายล่ะ
โอเค เออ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 
อ๋อไม่ต้องบรรยาย
เออแล้วงั้นก็เอเอตักตักก็เรียกว่าตักเลยนะ เออเออเอามาใส่กระทะส่วนอื่นนะครับ เพื่อให้มันเออไม่จมอยู่ตรงนั้นเกินไปเขาเรียกว่าอะไร โอเคก็ ประมาณนี้อะผมก็ไม่รู้ว่าผมจะอธิบายอะไร เนี่ยเราก็ตักไปเรื่อยๆนะครับ ตักไปเรื่อย ตักไปสักนิดนึงนะครับ แล้วค่อยพลิกนะครับ อันนี้ก็มีการคนๆนิดหน่อยนะครับ อาจจะมีเสียงพ่อผมนะครับ แล้วแม่เสียงเขาพร้อมนะครับฟู โอเค แล้วก็ผมก็ตักไปสังเกตนะว่ามันเริ่มน้อยลงนะครับ แล้วผมก็ตบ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 เพื่อให้มันเรียบลงนะ นี่ แล้วก็ตัก ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เริ่มไม่มีน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเตรียมจะต้องพลิกแล้วนะครับฟู
กลับข้างสิลูกกลับข้างสิครับ
ไม่ไม่อะไรหรอกครับคนสวยฟู เราก็อันนี้กำลังจะตักพริกนะครับ ซึ่งเอ่อเออมันอันนี้ <laughs> มันจะขาดนะครับ ผมคิดว่าขั้นตอนที่
เอาตะหลิวช้อน
มันยากที่
ขึ้นไปก็กลับปุ๊บลงไป
จะพลิกนะ ผมก็เห็นพ่อครัวคนอื่นเขา
ข้างล่างขึ้น
เอ่อใช้
ข้างบน
เอ่อกระทะโยนขึ้นฟ้าแล้วก็พลิกได้นะครับฟูแต่ผมทำไม่ได้ ผมเลยต้อง ใช้ความพยายาม <coughs> ใช้ความพยายามมากๆเอ่อตอนนี้นะครับ พลิกพลิกได้ยังนะ พลิกได้ยัง พลิกได้ยังคอนเริ่มเละแล้วครับดู ดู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 เขาทำครับดูโอ้โหผมทำอะไรของผมเนี่ย เออ แล้วก็แล้วก็ดูดูดู แต่มันอร่อยนะผมกินแล้วนะครับ
ถูกแล้วยัง ถูกแล้วก็ตักใส่จานครับ
ฟู ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงผมเป็นไร แต่ตอนนี้ตอนนี้ได้ทำการปิดแก๊สนะครับ
เนี่ยตักใส่จานเนี่ย
ปิดแก๊สเรียบร้อยแล้ว ครับ แล้วก็เตรียมตักออกเลย โอ้โหเละ เละ ครับ เออไอตอนที่ผมบีบอะเพื่อให้น้ำมันมันออกเพื่อให้น้ำมันมันไม่เยอะมากเกินไป ครับนี่ตักใส่จานแล้วที่ผมจะใช้จานเป็นจานเดิมที่ตีไข่เลยนะเพราะขี้เกียจล้างจานอีกนะครับฟู อ่าตักเข้าเลยครับ ตอนนี้ก็ตักหมดแล้ว อันนี้ใช้น้ำมันมะพร้าวนะเอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่น้ำมันมะพร้าว น้ำมันอะไรวะลืมน้ำมันถั่วเหลืองครับ
ไหนเอามาดู
นี่ได้แล้วครับ ดูหน้าดูหน้าผมทำหน้าทำตา